안녕하세요. 저는พัชรพร สสุวรรณ입니다. 별명은 파입니다. 지금은 โกโกโคเรีย รังสิต에서 가르치고 있습니다. ค่ะ วันนี้อาจารย์ฟ้าก็จะมาแนะนำคอร์สเรียนของโรงเรียนเรานะคะ โดยมีทั้งหมด สาม คอร์สค่ะ อันแรกคอร์สวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ อันที่ สอง คอร์สวันอาทิตย์ และอันที่ สาม คอร์สออนไลน์ค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางเหล่านี้เลยค่ะ
안녕하세요 สวัสดีค่ะ อาจารย์ชี้โรงเรียนโกโกโคเรียสาขารังสิตนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำคอร์สเรียนออนไลน์ของสาขารังสิต คอร์สเรียนออนไลน์ของเรานะคะ เป็นการเรียนกับคลิปวิดีโอประกอบหนังสือบนเว็บไซต์ ซึ่งหลังจากที่เราสมัครแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำรหัสในการเข้าเรียนให้ของแต่ละคน และส่งอุปกรณ์การเรียนให้เราค่ะ เราสามารถเข้าไปเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราสะดวกนะคะ และที่สำคัญคือเราจะมีกลุ่มไลน์ไว้สำหรับพูดคุยสอบถามถ้าไม่เข้าใจตรงไหน และลงแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้เราได้ทำด้วยค่ะ และก็จะมีบางช่วงมีการไลฟ์สดสอนและสอบถามกันในกลุ่มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แหม่มโกโกโคเรียรังสิตค่ะ วันนี้อาจารย์แหม่มก็จะมาแนะนำคอร์สของโรงเรียนนะคะ เริ่มด้วยคอร์สที่หนึ่งก็คือคอร์สเรียนวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสำหรับคอร์สเรียนวันจันทร์ถึงศุกร์เราจะใช้เวลาเรียน หนึ่ง เดือนค่ะ ต่อไปคอร์สที่สองค่ะ จะเป็นคอร์สเรียนวันอาทิตย์ค่ะ เราจะใช้เวลาเรียน สี่ เดือนนะคะสำหรับการดูแลของทุกคอร์สเรียนเราจะดูแลเหมือนกันทุกคอร์สเรียนนะคะ เริ่มตั้งแต่การสมัครการพาไปสอบนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มไลน์ไว้สำหรับพูดคุยสอบถามกับครูและก็ทางโรงเรียนนะคะ และรวมไปถึงเราจะส่งข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับ อี พี เอส Topic ให้นักเรียนทราบในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะตรงนี้